ดีครับผู้รับชมรับฟังวาระที่สองนะครับ เมื่อคืนเราได้นอนที่ศรีสัชนาลัย เจ้าที่เราก็พักผ่อนเต็มที่ทานอาหารเช้าจากศรีสัตว์ก็ ล่องเข้าเชียงแสน ออกจากบ้านศรีสัตว์ประมาณแปดโมงก็ถึงนี่ บ่ายโมง เกือบบ่ายสองอีกสิบนาทีบ่ายสอง ก็ภารกิจที่สองเราก็จะเริ่มละ เริ่มทำความสะอาดติดตุงให้พระธาตุ จอมกิติเพื่อที่จะรองรับ ท่านพระครู ธรรมนิเทศมาห่มผ้าพระธาตุนะครับ และเดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไรต่อก็เชิญรับชมรับฟังต่อนะครับขอบคุณครับผู้ชมรับฟังครับ หามีดก่อน ตีลงไปซื้อตลาดไปกับพี่ไปไปรถมาเดี๋ยวไปซื้อตลาด มันจะสั้นไหมเปล่า วัดแล้วมึงเหรอ อะไรอ่ะ สั่นแล้วเลย ตี วัดเอาวัดเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปตีเบาๆนะวางไว้ฝั่งเนี้ย
ว่าตรงไหน
ตรงเนี้ย
ที่ตะวันออกใช่ไหมพี่
พอเข้าไประวางขวางเลยขวางไว้โดนใครเขาเนี่ยรูปๆหน่อย จะโดนพี่ก่อนแล้ว
อ๋อ
หกละ ประมาณยี่สิบอ่ะ เอาตุ่มไว้หลังนี่ก็เรามี
ทหารอนามัย
เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่นะครับมีช่างตัดผมสองคนก็เป็นเด็กเชียงรายทั้งสองคนเลย
อนามัย
ทุกปีเขาก็จะมาช่วยเรื่องการ ตัดไม้ไผ่ติดตุงเป็นพุทธบูชาเจ้าที่เราก็ช่วยกัน เพื่อติดที่จะรองรับงาน ของไหว้พระธาตุของท่านพระครูธรรมนิเทศ ท่านจะมาห่มผ้าพระธาตุเราก็จะ ดำเนินการให้เสร็จภายในวันนี้ แล้วก็ทำความสะอาดให้เราทำได้เพราะคนก็ทยอยมาบูชากราบพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุจอมกิติที่นี่เยอะนะครับวันนี้ก็ยังเยอะอยู่ ขอบคุณนะครับผู้รับชมรับฟังครับ กำลังใจกันนะครับ
ห้ามันครับบอยอะ
พอแล้วสิบห้านี่ เดี๋ยวต้องไปนับด้วยไอ้นั่นไอ้อย่างเดียวพี่ไม่ต้องทำ หกเองพ่อไม่เยอะ ใช่หก
ที่ดอกนี้ก็ยังมี เหลือเออ
แข็งไหม
นี่เขาตอกไว้อ่ะ
น้องนี่แหละต่อไว้ เนี่ยตีวางนี้ ทางช่องนี้
เนี่ยตรงนี้ได้แล้วนะตรงนี้พอละ
พอละพอละ เอาลวดมารัดเลย
บอกว่าตรงนี้ดีนะ
เดี๋ยวเอาตุงลงเราเราตุงติดข้างล่างก่อน เดี๋ยวไปเอาลวดก่อนเอาตุงมา
โอ้โหเจอเจอนี่แน่นอน วิ่งอ่ะ
มันยาว แต่ถ้าเราจะติดก็คือเท่ากันใช่ไหม
ผมผมขอความยาวให้กัน ต้องดูความหนาด้วย อันนี้มันหนาเท่ากัน
เป็นกลุ่ม
โรดออกดอกปลูกเอาไปล่างแผงบนนี่เลยอนามัยเลย
ดีมาก
ครับพี่ น้องเป็นไรเลย มาถึงไหนก่อน
โค้งไปปลายดีนะไม่ใช่ไม่ดี โค้งไปปลายดี หันปลายตรงนี้ อืม จากผู้ร้ายเป็นพระเอกเลย
ผู้ร้ายเป็นโจรเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้โหทีมงานเราก็เข้ามาคอมเมนต์ กระหายในการจะทำบุญ ไม่ได้เลยเห็นบุญไม่ได้ ตอนนี้ก็พวกเราก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ติดตุงเสร็จแล้วก็จะทำความสะอาด
อันนั้นนายสุด
แล้วเราก็จะได้ พักผ่อนเพื่อที่จะเข้าไปขึ้นไปดอยตุง พรุ่งนี้ ไปมันผลขึ้นยิ่งยาวยิ่งดี ปลายยิ่งยาวยิ่งสะบัดดีตรงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ ไอ้นี่แน่นไปโอ้ยบ่ได้ดอกไผ่เนี่ย เอาวางก่อน เจ๊ขึ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสร็จก่อน ตรงนั้นยิ่งยาวยิ่งดี
เราหลวมไปแล้วไม่มีประโยชน์เลยละ
อ่า งานก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ มีความสุขกับการทำงานให้พุทธศาสนา อันนี้ก็ ติดไปตุงที่หกแล้วครับ ข้างบนอีก ประมาณสักสิบสามตุงเพราะว่าตุงเรา แบ่งสองที่แล้วได้ประมาณนี้ เขาไม่ได้มาเต็มเต็มเต็มที่ อ่าช่างพล
มามาแล้วหมออยู่ โอ้ยบอลมาทางนี้
ต้องตั้งไฟ
ตั้งไฟใช่เอาเอาขึ้นไหนขึ้นบนเหรอ
ต้องตั้ง ขึ้นบนเลย
บอลมาทางนี้ดิขึ้นมาบนนี้
ไปได้ไปได้นะ
ได้ขอได้
ได้ได้ อ่ะข้างบนต่อให้เสร็จ
อย่าสั่นดิ สั่นทำไมหนัก
ลวดออกมาแล้วนะดูลวด
อยู่ข้างบนครับ
ข้างบนตรง
ครับผม ตีหักคอกันนะตี
ฮะ
คอ
หักคอเลยเหรอ
หักคอ
ทีนี้ ต้องเตะแล้วนะ
สีสีครับแต่ว่าเราสลับสีให้มัน เนี่ยเอาเอาปลายไว้นู่นดีกว่ากำลังตัดลวดให้เขา ลวดตัดก็ต้องให้เป็นพอดีด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว เปลือง กำลังทยอยตุง เออเรามีมาห้าแล้วเขามาช่วยอีกสองคนพื้นที่ จะเลพื้นที่ จะเลนี่ ตุงเดียวนะครับมันต้องฟันไม้ตีหลักมันตั้งยี่สิบกว่าตุง ใช่ครับ ยาวเลย ผมก็ไม่ต้องรื้อผมรีบมาติดตู้เสียงที่นี่ต่อ เดี๋ยวเอาไว้หลังนี่เอาไว้ตรงนี้อีกชุดหนึ่งพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหลืองออก เหลืองออกไว้นี่
จะเตรียมมัดมัดมัดสองรอบ มัดสองรอบมัดบนนี่
เนี่ย คุณจะถึงแล้วเหรอ
ครับผม
ครับ มาปาลงมาโอ้ครับ ปาลงมาปัด
นะหมอ
นี่ช่องนี้ช่องใต้เนี่ย
ทางใต้ที่นี่แก
ให้หมอมาขี่เลยไหม
ไม่มันจะหมดละเหลืออันเดียวเราจะเอากลุ่มนี้กลุ่ม
โอเค
เพราะว่าเจ้าวาดไอ้พระครูท่านอยู่ตรงนั้น
หัวแล้วนะ เข้าเข้าไปแล้ว
แต่ถ้าถ้าแต่ถ้า
ถ่ายดูเนี่ยที่เรานอนเก่าๆฮะ
ใช่
เนี่ยฮะตรงนั้นนะฮะบีห้าเนี่ย
เขาต้องไปคุยกับเขาเนี่ย
นะ
เปิดให้เปล่า
มะพร้าวเนี่ยมะพร้าว มะพร้าววัด
สวัสดีครับผู้รับชมรับฟัง วันนี้ก็อัปเดตรอบสามนะครับเราก็ดำเนินการติดตุงไปทั้งหมดสิบเก้าตุง เลขสวยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็มีทีมงานของเราเหมือนเดิม ประมาณ เจ็ดคน ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มพรุ่งนี้จะเอาเก้าอี้มาเตรียมให้ท่าน พระครูธรรมนิเทศไว้ประมาณสักยี่สิบ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็จะเตรียมแค่นี้เพราะว่าความสะอาดเราก็ ทำไปหมดแล้ว อย่างอื่นถ้ามาอีกทีก็คือพรุ่งนี้จะมาดูว่าตุงเราล้มไหมอะไรไหมต้องซ่อมแซมไหม ถ้าลมไม่ได้แรงยังเหมือนเดิมเราก็ มูฟขึ้น ดอยตุงเลยไปเคลียร์เหมือนเหมือนที่นี่เลยครับ ก็โมทนาบุญร่วมกันนะ ขอบคุณผู้รับชมรับฟังครับ